ค่ะเออก็นั่นละหมดยุคเรียกว่าจากสมัยของเอ่ออะไรนะ เมื่อกี้เราพูดถึง cinnamon ใช่ไหมคะ
ดัช ครับ cinnamon ของอบเชย
แล้วกล่องอบเชยปุ๊บนะคะ
ครับ
ก็มีเรื่องที่ว่าไปอ่านหนังสืออีกเล่มหนึ่ง คราวนี้เขาพูดถึงชาวคนที่มีอายุเยอะนะคะ ก็มีคนกลุ่มที่มีอายุมากเนี่ยที่โอกินาวา ที่หันษาประเทศปากีสถานอยู่บนเขาทั้งนั้น แล้วมีคนกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือชาวยูเครน พวกนี้เขาจะมีคนอายุเกินร้อยปีเนี่ยจำนวนมาก ก็เลยมีการศึกษานะคะ ว่ากลุ่มคนหนึ่งร้อยปีของเขาเนี่ยรับประทานอะไร มีข้อหนึ่งนะคะ โทษที <coughs> คือว่าในประเทศรัสเซียเนี่ย ชาวยูเครนในกลุ่มที่เรียกว่ามีอายุมากเนี่ย มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าไม่หลงลืม อยู่ได้ร้อยกว่าปีโดยที่เรียกว่าความจำดีมาก
อืมความจำดีความจริงร้อยร้อยปีนี่ความจำทุกคนทั่วไปเสื่อมหมดแล้วนะ
เก้าสิบเนี่ยนะก็เริ่มก็เริ่มว่าเออสมองงดงี้
อ่าก็ ครับ
ทีเนี้ยตัวนี้สำคัญนะคะ
อ่า
เราก็เลยเอ๊ะทำไมอ่ะถ้าเขาแตกต่างกับชาวโอกินาวากับชาวหันษายังไง โอกินาวาก็เก่งเขาเก่งอีกแบบแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ่า
แต่ว่าชาวยูเครนนั่นน่ะเป็นประเทศหนาวมากนะคะเพราะนั้นผลิตผลต่างๆที่เขาจะต้องเก็บเนี่ยเขาก็ต้องทำเหมือนกับแอปเปิลล่ะต้องมีวิธีที่จะหมักเก็บนะคะเขาทำอะไรฮะเขาก็คือเอาแอปเอากระเทียมค่ะ
อ่า
เอากระเทียมกับมะนาวมาหมักก่อนนะคะ วิธีการก็คือเวลาที่มีมะนาวเยอะๆนะคะเขาก็จะเอามะนาวหนึ่งเขาของเขาว่าเราลืมไปแล้วล่ะ แต่เราเอามาแปลเป็นสูตรไทยแล้วนะคะ ก็คือถ้ากระเทียมหนึ่งกิโลนะเวลาปอกนะคะ
อ่า
ปอกดีๆ แล้วก็ให้สะอาดหน่อย
ต้องต้องสะอาดนะครับ
ไม่ต้องล้างนะคะเพราะท่านล้างปุ๊บเมื่อไหร่มันเละเมื่อนั้นมันแฉะเมื่อนั้นก็ใช้มีดนะคะ
อ่า อ่า
ปอกปอกปอกแล้วไม่ต้องจับเขามากท่านล้างมือให้สะอาดก่อน ล้างมีดให้สะอาดก่อน แยกไว้ทางหนึ่งหนึ่งกิโลนะคะ แยกไว้ทางหนึ่งชั่งให้เรียบร้อย เสร็จแล้วท่านก็จะเอามะนาวมาสักห้าสิบผลนะคะ มะนาวลูกกำลังดีขนาดกลาง
ละ มะนาวมะ
ไม่ต้องอยากยักษ์ใหญ่อะไร
มะนาวต้องล้างนะ
ล้างเปลือกให้หมดเลย
ล้างให้สะอาดนะฮะ
ล้างให้ให้ดีล้าง
ล้างน้ำธรรมดานะครับแล้วผึ่ง
ผึ่งให้แห้ง
ให้แห้ง
นะคะ แล้วก็ใช้มีดที่สะอาดนะคะตัดออกบีบมะนาว บีบมะนาวนะคะ
ครับ
หรือจะใช้เครื่องบีบอะไรก็ได้ แต่เครื่องก็ต้องสะอาดด้วยไม่ให้เชื้อเข้า เสร็จแล้วท่านก็จะเอาสองอย่างนี้มารวมกัน
ครับ
นะคะ ก่อนหน้าที่จะรวมบางคนก็จะทุบมันกระเทียมก่อน ทุบกระเทียมโขลกอะไรก็ได้นะ แต่ต้องสะอาด ลูกเดียวเลยสะอาดลูกเดียว ถ้าท่านไม่แน่ใจนะคะ ท่านก็เรียกว่าเอ่อเรียกว่าปั่นกระเทียมซะก่อน ใส่มะนาวเข้าไปนิดหน่อย
ครับ เออในในยุคยุคยุคนี้เอ่อไฟฟ้าบ้านเรามีกันทุกบ้านแล้ว
นะคะ เครื่องสับเครื่องหั่นอะไร
เอ่อเครื่องปั่นนะครับเครื่องปั่นดีที่สุดฮะ
นะคะ เครื่องปั่น นะคะ
ครับ
เมื่อปั่นแล้วเนี่ยเราก็จะเติมมะนาวเนี่ยไปให้ครบนะคะเอ่อทั้งที่บีบมาจาก ห้าสิบ ผลนี่แหละ ก็จะพอดีปริ่มๆกับตัวกระเทียมพอดี เวลาปั่นไม่ใช่ละเอียดซะจนมันไปแพ็คข้างล่าง ไม่มีทางที่จะอะไรเรียกว่าจะเกิดการหมักได้เลย เกิดการหมักก็คือน้ำส้มจะต้องเอ๊ะ น้ำมะนาวจะต้องเข้าไปปนกับกระเทียมนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วก็จะต้องมีการทำงานของจุลินทรีย์ที่ดีๆ ที่ไร้อากาศนี่แหละ เราก็เขย่าเขย่ามันทุกวัน เดินผ่านก็จับเขย่า
อ่า
นะคะ เดินผ่านก็จับเขย่า ปรากฏว่านะคะ จริงแล้วในนี้นะคะ มันก็จะเป็นคล้ายๆยุ่ยๆอย่างเงี้ย ยุ่ยๆสีขาวนวลสวยๆนะคะ ประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ ก็จะออกมาเป็นรูปร่างอย่างเงี้ย
ครับ
นะคะ
คือภาชนะถ้าเป็นภาชนะแก้วก็ยิ่งดี
ใช่ไหมคะ นวลสวยเลยนะคะ ยี่สิบ วันค่ะ จาก ยี่สิบ วันปุ๊บนะคะ เราก็จับปิด ที่เราก็จับปิดอยู่แล้วนะ ปิดไม่ต้องมาก ปิดเฉยๆ ให้ ให้อากาศผ่านได้ แต่เชื้อโรคเข้าไม่ได้ก็แล้วกันนะคะ เราก็จะเอาเนี้ยเก็บเก็บใส่ในตู้เย็น ทุกเย็นพอทานข้าวเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ชาวยูเครนก็จะใช้พร้อมๆกับอาหารเย็น เขาใช้ซอสช้อนซุป ช้อนซุปเนี่ยมีขนาด สิบ ซีซีค่ะ คือถ้าเป็นช้อนชาเนี่ยประมาณ ห้า ซีซี ช้อนโต๊ะเนี่ยประมาณ สิบห้า ซีซี เขาใช้ช้อนซุปก็คือ สิบ ซีซี ท่านจะแบ่งโดยที่ว่าใช้เครื่องตักปัจจุบัน
อ่า
ที่เขียนว่า สิบ ซีซี ก็ได้ เสร็จแล้วท่านก็ทานพร้อมทั้งอาหารเย็น ก็คือจะมีบางคนก็ทานได้เลย เขาบอกโอ้ดีออกจะตายไม่เห็นจะไม่ฉุนด้วยก็เปรี้ยวๆหน่อย เขาก็จับใส่ปาก แต่ก่อนที่ว่าจะเอาอะไรไปตักนะคะ ท่านต้องทำความสะอาดภาชนะ
อ่า
ตักเสร็จนะคะ แล้วใส่ปากเสร็จ ไม่ใช่ไปยื่นให้อีกคนนึงเข้าปากท่านแล้ว
อ่า เออ
ไปเข้าปากอีกคนนึง
ผม
ท่านก็เอาเชื้อใหม่เข้าไป
ผมผม ผมขอแนะนำอย่างนี้นะครับคือว่าท่านคำนวณแล้วว่าสมมติหนึ่งช้อนใช่ไหมพอเหมาะท่านก็เอาช้อนที่อาจจะตัก ตักเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าสมมติว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ด้วยนะครับท่านพยายามจะตัก ไม่ต้องนะครับเพราะว่าไอ้ช้อนอันเดิมเนี่ยอย่าเอาเข้ามาตักเลย
อย่าใส่ปากท่านท่านก็ใส่ในภาชนะอื่น
นะเพราะว่า อ่า อ่า
ถ้าจะให้เพื่อนฝูงทานนะ
อ่าปั๊บหรือมาเปลี่ยนช้อนใหม่เพราะเนื่องจากว่าไอ้ไอ้เชื้อเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้
ก็ขอให้แห้งค่ะ
มันเสียมันเสีย
ก็ต่อมานะคะเราก็เลยทำแคปซูลกระเทียมด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแคปซูลกระเทียมก็เหมาะสำหรับการพกพา เพราะหลายคนก็เก็บอันนี้ไว้ที่บ้าน
ครับ
เมื่อจะเดินทางหรือไปทานเลี้ยงหรืออะไรนะคะ มันก็ไม่ไหวอ่ะ ก็ก็ถือก็ถือเอากระเทียมเนี่ยไปรับประทานในระหว่างการเดินทาง
เดินทาง
หรือเวลาที่เราต้องไป ทานอาหารนอกบ้าน อันนี้เหมาะสำหรับการที่เรียกว่าจะทำให้เลือดใสด้วยนะคะ เขาบอกว่าชาวยูเครนเนี่ยที่เขาฉลาดนะคะ แล้วก็เลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีเนี่ย ก็เพราะว่ากระเทียมหมักกับมะนาวเนี่ย และสูตรนี้เป็นสูตรของชาวยูเครน ท่านเช็คลองลองเช็คดูได้ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ทำให้สมองเขาดีนะคะ สมองเขาดีความทรงจำดี สมองไม่เสื่อม เพราะว่าอะไร อาหารเลือดที่ไปเลี้ยงเนี่ยก็เอาอากาศที่ดีออกซิเจน
ที่ผมไปตามข้อมูลมาว่ามีเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งนะดรวรรณานะคือว่า มันเป็น ยาฆ่าเชื้อปฏิชีวนะเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันมีหลักฐานว่า
อ๋อใช่
รัสเซียเนี่ยนะครับยูเครนรัสเซียอยู่ด้วยกันนะ จนกระทั่งเขาเขียนคำว่า
เป็นแอนติไบโอติกของ
อ่าครับเป็นเป็น penicillin
เพนิซิลลิน
of รัสเซียในในสมัยนั้นนะเขาอ่านเป็นภาษาอังกฤษไว้
ค่ะ จริงแล้วชาวชาวรัสเซียไม่ได้เป็นคนค้นพบนะคะแต่คนรัสเซียก็เป็นคนที่เรียกว่าเขาก็ต้องอยู่กับเมืองหนาวจัดเลย
ฮะ เอาไปใช้ ครับ
คนที่พบแล้วก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะซึ่งทำให้ใครก็ขึ้นทะเบียนกระเทียมไม่ได้ ก็คือคนที่สร้างพีระมิดค่ะ เป็นชาวอิสราเอล เป็นชาวยิวนี่แหละ
อ่า
ชาวยิวเนี่ยนะคะทาสเนี่ยจะไม่ทำงานเลย ถ้าเดือนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้กระเทียมหนึ่งกิโล แล้วก็หอมอีกหนึ่งกิโลนะคะ เขาต้องการทั้งสองอย่างเนี่ยเพื่อที่จะมารักษาตัวเขาค่ะ ถ้าเขาจะเป็นอะไรที่กลากเกลื่อนหรืออะไรเนี่ยกระเทียมนี่ก็ช่วยได้
ครับ
นะคะ เราจะฝานกระเทียมบางๆเนี่ยเอามาฆ่า
ฆ่าเชื้อ เรียกว่ายาปฏิชีวนะนะครับ
ค่ะ ฆ่าได้แม้กระทั่งเชื้อรา
ครับ
นั้นอันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้ในภาวะที่เรียกว่าแร้นแค้นนะคะทะเลทรายมันไม่ค่อยมีอะไรจะทานหรอก แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีกระเทียมเนี่ยเขาเขาเขาอยู่ไม่ได้นะ
ครับ
ก็ก็ถือว่าคนที่มีบันทึกเอาไว้เนี่ยก็คงจะเป็นชาวอียิปต์นะคะชาวอิสราเอลที่อยู่ในเป็นผู้สร้างพีระมิดนะ
ครับ
ทีนี้ก็เป็นอันนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะเรื่องของกระเทียมเนี่ยอาจารย์ปรัชญาบอกแล้วว่ามันเหมือนกับ antibiotic นะมันเหมือนกับเป็นยาฆ่าเชื้อ
ครับ
อันนี้ถ้าเราทานอะไรไปเนี่ยแล้วเราคิดว่าโหนี่ผักสลัดนี่นะล้างดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเราก็ติดอันนี้ไปอะค่ะแล้วก็ทานด้วยนะคะมันก็จะช่วยเรื่องของแบคทีเรียด้วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
ครับ สนใจมากก็คือ มันทำให้เลือดใสตรงนี้แหละนะฮะเพราะถ้าเลือดไม่ใสเนี่ยถ้าเลือดไม่ใสเริ่มไปเกิดไปคลอกอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับมันอันตรายไง
ค่ะ ค่ะแต่ท่านจำได้นะคะ
ไปเดี๋ยวก็ ครับ
ถ้าท่านจะไปผ่าตัดนะคะ เรียนคุณหมอด้วยว่าท่านน่ะทานขมิ้นชันแล้วก็ทานกระเทียมอยู่ด้วย เขาก็จะให้เวลาท่านอย่างน้อยเจ็ดวันนะคะ เพื่อที่ไม่ทานสองอย่างนี้ เพราะเลือดจะใส เลือดจะออกง่าย แล้วก็อาจจะไม่หยุดนะคะ เราไม่ต้องการให้เลือดใสเกินไปเวลาที่เราจะไปผ่าตัด เราต้องการให้เกิดการคลอดแล้วก็หยุดเลย
ครับ
แต่ถ้าหากเราไม่เป็นอะไรเนี่ย เราต้องการให้เลือดไหลเวียนได้ดีในร่างกายเรานะคะ
ครับ เราก็พบข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าเจ้ากระเทียมเนี่ยมันมีกลิ่นอะไรต่างๆเนี่ยนะมันมีพวกซัลเฟอร์แต่พวกนี้ก็มีประโยชน์ที่ที่ที่บอกว่าไปฆ่าเชื้อนะฮะแล้วบังเอิญในเอ่อมันมีสารเขาเรียกซีเลเนียมโอ้ไปเจอสารซีเลเนียมครับเราก็พบอ้าวก็สารซีเลเนียมเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนี่ก็เลยโยงไปว่าไอสารตัวนี้มันไปยับยั้ง
มันมีซัลเฟอร์มันมีเซเลเนียม
พวกมะเร็งเลยนะ ซีเลเนียมเป็นสารต้านอนุมูลอิสระไปยับยั้งไอเซลล์มะเร็งขึ้นมาอีกละฉะนั้นไอตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ก็
เขาบอกว่า ต้านความชรา
อ่า
ต้านการอักเสบต้านเชื้อ
อ่า
ต้านมะเร็ง
มะเร็งมะเร็งด้วยนะครับที่บอกให้เพราะเวลามันมีสารซีลีเนียมอยู่เนี่ยนะครับไอตัวซีลีเนียมเป็นตัวสำคัญ มันอยู่ในกระเทียมเนี่ย
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้เราก็มาดูของของไทยเราบ้างนะคะ คนไทยเราก็เรียกชื่อตามอะไรที่เรียกว่าเราเขาค้นพบมา หมอยาไทยเนี่ยก็เรียกพืชชนิดหนึ่งว่าฟ้าทลายโจร
ครับ
นะคะ ฟ้าทลายโจรเนี่ยก็ถ้าพูดถึงว่าปลูกเนี่ยนะคะ ปลูกก็เป็นไร่เป็นอะไรนะไม่ค่อยขึ้นอ่ะ แปลก แต่ถ้าอยู่ในธรรมชาตินะ เม็ดเขาก็ตกไปเองเนี่ยนะ
อย่า อย่าอย่าไปอย่าไปปลูก
มันไม่ต้องปลูก
นะฮะที่
อยู่ที่ไร่เนี่ยนะคะ ไอ้ข้างๆถนนต้นฟ้าทลายโจรเต็มไปหมดเลย
ที่บ้านที่บ้านผมนะครับเป็นดินลูกรังนะครับแล้วก็มีหินอยู่มาก
ค่ะ
ตอนนี้ปรากฏว่าจะทำยังไงเดี๋ยวเมื่อก่อนที่จอดรถผมขณะนี้ผมจอดไม่ได้แล้ว
จอดไม่ได้ ปล่อยให้มันปล่อยให้มันเป็นดง
เพราะว่าไอ้เจ้าฟ้าทลายโจรนะครับมันมันมันเม็ดมันแตกกระจายเต็มไปหมด
ค่ะ
มันทนด้วย
โอ้ที่ไร่ก็ทำงั้นอ่ะ
ครับ
ปล่อยให้เม็ดก็แตกกระจายไปแล้วมันก็อยู่ตรงไหนเราก็เอาใบเข้ามาใช่ไหมคะเลือกเอาเป็นใบเท่านั้นที่ดีๆ
อ่าอ่า อ่า
เอามาล้างแล้วเสร็จแล้วก็เอามาบดนะคะ ฟ้าทลายโจรนี่จะได้ผลดีเนี่ยก็คืออย่าเก่านะคะ
อ่า
เสียนสีเขียวสวยนะคะ ก็จะอยู่ในแคปซูลสำหรับตัวเองเนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าไปไหนแล้วก็ไปต่างประเทศใช่ไหม อากาศเปลี่ยนมันหนาวขึ้นมาเนี่ย แล้วทำท่าจะเป็นหวัดเนี่ยนะคะ ก็ฟ้าทลายโจรทันทีเลย ห้าเม็ด <laughs> ห้าแคปซูล เช้ากลางวันเย็นนะคะ แล้วก็เออกลางคืนนั้นดูท่าจะใช้ได้นะ ตอนเช้าเราก็ทานอีกหนึ่งมื้อ ตอนเที่ยงเราก็ทานอีกหนึ่งมื้อนะคะ ถ้าไม่หายนะคะ ไม่ดีขึ้น คอเจ็บต้องไปหาหมอ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติเขาหายนะ ห้ามื้อนี่นะคะ สบายแหละนะคะ
มื้อละหนึ่งเม็ดนะคะ
แล้วเรา มื้อมาห้าเม็ด มื้อละห้าเม็ดเพราะฉะนั้นต้องถือไปทั้งทั้งขวดนี้เลย
ครับ
ไม่เป็นอะไรก็ไม่ต้องทาน เพราะนี่ก็เป็นเหมือนกับ
แก้หวัดแก้หวัดได้ดีมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อสังเกตดูผมสังเกตดูอย่างนี้คือบ้านนอกเนี่ย เจ้าไก่ไก่ชอบไก่ไก่
เออใช่
ไก่เป็นหวัด
ใช่ไปจิกเรื่อยละอ่า
ไก่เนี่ยจะเป็นหวัดไก่อย่างนี้คือพอหน้าหนาวเนี่ยไก่ก็จะเป็นโรคหวัดนะฮะไอ้
ค่ะ
ไอ้ไก่เนี่ยจะเข้าไปจิกเนี่ยใบพรุนหมดเลยนะครับปรากฏว่ามันมันแก้หวัดได้ดีเดี๋ยวนี้เขาเลยเก็บฟ้าทะลายโจรนอกจากเรามามาทานนะเป็นยาสมุนไพรเราเขาเอาไปผสมผสมกับอาหารไก่ให้ไก่กิน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ ที่บ้านนอกนี่
โอไก่เขากินไอ้นี่แหละฟ้าทลายโจรเนี่ยก็ทำให้นะไอ้โรคท้องร่วงในไก่อะ
อ่า ครับ อ่าท้องร่วงในไก่หวัดไก่นะครับ
อืม ค่ะ
อ่าฉะนั้นมนุษย์เราเนี่ยก็
ก็เลียนแบบ
เลียนแบบกันนะครับครับ
สัตว์เลี้ยงนะ แต่เจ้า apple cider ก็ไปเลียนแบบม้า
อ่ามันมา
นะคะ เรื่องนี้ก็ไก่เป็ดอะไรทั้งหลายไก่อะดีที่สุดนะคะ
ไก่ไก่นะครับครับ
อ่ะก็ถัดมาก็ก็คือเรื่องของพริกไทยอะค่ะพริกไทยนี่ก็เป็นตัวหนึ่งนะคะที่ช่วยเจริญอาหารแล้วก็เป็นยาอายุวัฒนะ เอ่อการที่ได้ทานพริกไทยเนี่ยนะคะก็ช่วยในการที่จะลดไขมันนะคะแล้วก็นอกจากการลดไขมันแล้วเนี่ยก็มีอาจารย์หมอเพ็ญนภานะท่านเสียชีวิตไปแล้วด้วยเรื่องอื่นนะเป็นมะเร็งนะคะแต่ว่าในเวลาที่ท่านเล่าให้ฟังเนี่ยมันสนุกสนุกนะคือกล้วยน้ำว้านะทานกล้วยน้ำว้าก็ดีนะอาจารย์ปรัชญาเขาก็ชอบมากเลย
ครับ
นี่ก็เล่าเรื่องลูกแปลกแม่ค่ะลูกแปลกแม่เขาว่าลูกเนี่ยก็ไปเรียนหนังสือแล้วก็ไปทำงานต่างประเทศเลยเขียนจดหมายหาแม่ก็สนิทสนมกันมากเลยวันหนึ่งนะคะเขาก็กลับไปบ้านค่ะ เขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ที่หน้าบ้านก็ก็บอกบอกว่าคุณครับคุณครับเอ่อผมนี่บ้านผมใช่ไหมเอ่อก็คุณเป็นเจ้าของบ้านเหรอครับผู้หญิงก็ตอบว่าใช่
ครับ ไม่รู้เป็นใคร
นะเขาก็แปลกใจก็หันมาดูอ่าแต่แล้วก็บอกว่าผมมาหาคุณแม่ผมคุณแม่ผมก็อายุประมาณหกสิบอะนะคะคุณแม่อยู่ไหมคุณแม่ชื่อนั้นนี้บอกอ้าว จำไม่ได้เหรอ เนี่ย เขาก็ตกใจ
อ่าบอกเลยฉันนี่แหละอ่า
ลูกแปลกแม่
แสดงแสดงว่าแม่สดใสขึ้นใช่ไหม
ใช่
สดใสขึ้นแล้วไม่ไม่ยอมแก่
พอพูดแค่นั้นแม่ก็จำลูกได้แล้วพอลูกก็โตขึ้นอะไรขึ้นนะ
อ่า
อาจจะแก่กว่าแม่ ก็ปรากฏว่าเขาอาจารย์เมนภาก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละกล้วยน้ำว้าหญ้าแห้วหมูพริกไทยดำ
อ่าพริกไทยดำ
สามอย่างนะคะ
มันเป็นแอร์พริกไทยมันร้อนมันขับเหงื่อนะครับขับเหงื่อได้ดี
ค่ะ ขับเหงื่อก็เท่ากับดับพิษไปในตัวล้างพิษคนเราถ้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 าเหงื่อไม่ออกเนี่ยจะหลายอย่างเลยทีเดียวนะคนไม่ออกกำลังกายเหงื่อไม่ออกนะก็เรียกว่าก็ต้องไปล้างพิษกันวิธีอื่นละค่ะ
อ่าดับพิษครับล้างพิษออกจากร่างกาย ครับ ครับ ครับ
นะคะอ่ะทีนี้อีกตัวหนึ่งนะคะก็ทีนี้เป็นการศึกษาของ ยู เอ็น นะคะเป็นในอเมริกาเนี่ยนะคะเราก็ไปไปเจอเนี่ยในที่อเมริกาอีกละไปซูเปอร์มาร์เก็ตต่อมาเนี่ยก็ก็บอกว่านี่ moringa leaf นะคะใบมะรุมค่ะใบมะรุมเอ๊ะมันดียังไงเนี่ยก็เลยค้นยกใหญ่นะคะ สหประชาชาตินะคะก็ให้ประเทศที่เรียกว่าอยู่ในถิ่นทุรกันดารประเทศที่แห้งแล้งนะคะเริ่มปลูกใบมะรุมนี่แหละต้นมะรุมนะคะต้นมะรุมค่อนข้างจะไม่เลือกดินที่จะปลูกนะคะแม้แต่ที่ที่แห้งแล้งที่สุดเนี่ยเขาก็ขึ้นได้
อ่า ที่แห้งแล้งชอบนะฮะแต่ว่าอ่าไอ้ที่น้ำท่วมไม่ชอบ
ก็ท่วมนะไปหมดเลยใช่
อ่า อ่าไม่ท่วมไม่ชอบ
อบเชยของเราก็หมดเกลี้ยง
ครับ
เลยเหมือนกัน
มารุมไม่ชอบน้ำท่วมนะครับไม่ชอบน้ำท่วมครับที่ดินที่อยู่ใกล้ทะเลพวกปลูกเกลือเยอะๆนะครับนอกนั้นปลูกได้หมดที่ดอนยิ่งดีใหญ่ที่ดอนยิ่งดี
อันนั้นไม่ต้อง ค่ะ จริงแล้วว่าใบมะรุมเนี่ยนะคะก็เป็นคนของคนอินเดียเหมือนกัน
ครับ
ถ้าเราสังเกตนะคะเด็กอินเดียที่เขาทานนอกจากว่าเคอรี่แล้วนะเคอร์คิวมินแล้วนะเรายังเห็นเขาปั้นอะไรสีเขียวๆเขียวๆเนี่ยปั้น
อ้าวไปไปอินเดียคราวนี้ผมจะไปไปถ่ายรูปมาดูด้วยนะ
ค่ะ นะคะในใน
เราก็บอกว่าอินเดียเนี่ย
ในไอ้ที่ทานข้าวก็จะปั้นเขียวเขียวเขียวๆใช้น้ำใส่เข้าไปหน่อยแล้วก็ปั้นแล้วก็ทานเลยอันนั้นก็คือใบมะรุมอะค่ะมะรุมที่เขาเรียกว่าเอาไปบดจนละเอียดแล้วแล้วก็เอามา
ครับ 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 นะ
ตั้งทิ้งไว้
ก็ถือว่าไอ้มารุมนี่ก็แหล่งมาจากอินเดียเลยแหละนะครับอินเดียเป็นแหล่งเป็นแหล่งใหญ่
ใช่ เป็นแหล่งใหญ่แล้วก็อินเดียก็
แหล่งใหญ่
export ให้อเมริกาเหมือนกันแล้วก็
ครับ
ยู เอ็น ก็เอาไปนะคะสำหรับเวลาที่เขาไปปลูกในแอฟริกานะคะจะเห็นว่าต้นมะรุมเนี่ยนะมันพยายามที่จะอมน้ำไว้ในลำต้นนะต้นก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็มีใบแล้วก็ใบนั่นแหละเป็นตัวที่เอามาเลี้ยงสัตว์มาเลี้ยงคนนะเด็กเล็กๆอะไรเนี่ย
อ่า ฝรั่งเรียกต้นอ่าอ่า miracle miracle plant หรือพืชมหัศจรรย์
ใช่ พืชมหัศจรรย์
พืชมหัศจรรย์
เพราะอะไรเพราะว่าเขามีวิตามินซีมากกว่าส้มเขามีธาตุอะไรนะกี่อย่างนะอะไรมากกว่าไข่อะไรไม่รู้คือพูดง่ายๆเป็นสารอาหารที่เรียกว่าสามารถที่จะช่วยช่วยคนที่เป็นโรคทุพโภชนาก็คืออาหารไม่เพียงพอ
ครับ ครับ
นะมีทั้งวิตามินมีทั้งโปรตีนโปรตีนก็มากกว่าไข่อีกอะไรทั้งหลาย
ครับ มีทั้งไขมันนะไขมันที่เป็นประโยชน์อะนะ
ค่ะ ที่ดีที่เป็นประโยชน์ไขมันจากพืชต้องดีกว่า
ครับ อ่าดีนะฮะ
ไขมันจากสัตว์นะคะ
เพราะว่าที่อินเดียได้ข่าวว่าเขาคั่วเม็ดมะรุมแล้วก็ขายนะฮะผมว่าผมไปเนี่ยผมจะจะไปเดินแทะเม็ดมะรุมเนี่ย
<laughs> โอ้ใช่ใช่
อ่า
ใช่เม็ดมะรุมก็ช่วยในการที่เรียกว่าจะทำน้ำเสียให้เป็นน้ำดีเขาไม่ต้องทำอะไรนะเขาปลูกไว้ปุ๊บนะก็ได้ฝักมานะฮะเขาก็ไม่ได้ทานอ่อนๆแบบของเรานะเขาปล่อยจนกระทั่งมันแก่ปุ๊บก็ได้เมล็ดมาเขาก็มาบดบดบดเก็บไว้ค่ะเสร็จแล้วก็มีน้ำเสียใช่ไหมน้ำมาจากบ่ออะไรเงี้ยก็ไม่รู้น้ำนี่มีเชื้ออะไร
ครับ แหม แหมเหมาะเหมาะสำหรับเนปาลกับอินเดียเหลือเกินนะเพราะก็มีไอ้น้ำเสียเขาเยอะอยู่
อืม ค่ะ น้ำเสียเขาเยอะ
นะ
เขาก็จะเอาเอ่อจะทานก่อนจะทานเนี่ยก็เอาลูกเม็ดมะรุมเนี่ยที่บดแล้วอ่ะจับใส่เข้าไปอย่างก็กาแฟอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ก็คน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 จนกระทั่ง
ครับ
มันจับตะกอนลงไว้ข้างล่างปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทานน้ำข้างบนได้เพราะมันจับเอาไอ้ตะกอนอะไรต่างๆแล้วเชื้อเนี่ยลงไปเหมือนเป็นตัวที่จับ
แล้วก็ ก็เขาเขาบอกว่าถ้าเราเสียใส่ในตุ่มแล้วนะเอาถุงผ้าแบบถุงกาแฟเนี่ยนะที่สะอาดสะอาดเราเม็ดมะรุมแต่ อ่าที่มันต่ำๆเนี่ยใส่ลงไปพอใส่ลงไปแล้วก็แขวนแขวนแล้วแขวนไว้นะ
กวน ค่ะ
ปรากฏว่าไอ้ตะกอนมันจะมาเกาะไอ้ถุงไอ้ถุงเนี่ย
แปลกนะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าไงเราก็ทิ้งเอาไว้ที่ก้นมันนะคะ
ครับ
มันก็จะตะกอนก็จะไปนอนที่ก้นนะ แล้วเขาก็จะเอาน้ำสะอาดนี่แหละที่แยกมาเนี่ย ก็ถือเป็นการใช้สำหรับการ purify water
ครับสำหรับประเทศที่
นะเป็นการที่ทำให้น้ำ
สำหรับประเทศที่เอ่อน้ำหายากนะครับโดยโดยเฉพาะในแอฟริกาเนี่ยนะครับน้ำมันก็ไม่สะอาดน้ำก็เชื้อโรคเยอะ
สะอาด ค่ะ
ทำให้พวกมะรุมเนี่ยช่วยเขาได้ด้วย
เขาอะคล้ายๆว่าสุระบบสุขาภิบาลไม่ดี
ครับ
น้ำบางทีน้ำประปามาถึงที่บ้านนะ
ครับ
ก็ผ่านอะไรไม่รู้อาจจะท่อท่อทางอะไรก็ไม่ดีเท่ากับประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะที่ต่อท่อมามันก็รั่วมันก็ซึมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็ใช้อันนี้กันก่อนสำหรับที่จะมาช่วยในการที่จะทำให้สะอาด
ไอ้ไอ้ใบไอ้ใบที่เรามาใช้ใบมันมีสีเขียวใบมีสีเขียวมันก็มีคลอโรฟิลสูง
ค่ะ
ไอ้คลอโรฟิลสูงตัวนี้มันก็มาโยนโยนลงไปถึงการเป็นวิตามินเอใช่ไหมวิตามินวิตามินเอก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระฉะนั้นมันมันก็เรียกว่าโยงไปกระทั่งได้ประโยชน์อย่างเต็มที่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ พูดง่ายๆเป็นทั้งอาหารแล้วก็เป็นทั้งยาป้องกันโรค
เนี่ยครับครับ
นะคะมะเร็งมะเร็งก็หลายคนก็บอกว่ามีทานมะเร็งเอ่อกลัวมะเร็งก็ต้องทานมะรุมด้วย
อ่า
เพราะอะไรถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงได้แล้วก็มีวิตามินอย่างที่อาจารย์ว่าทั้งหมดเนี่ยนะคะระบบการต่อสู้ของมะเร็งมันก็ดีมันสามารถที่จะจับเอาเซลล์ที่มันกลายปุ๊บเนี่ยถือว่าไม่ใช่ของตัวเราเนี่ยมันก็สิมีมีเซลล์พิเศษในร่างกายเรานะคะเซลล์พิฆาตเนี่ยก็วิ่งเข้าไปชนก็เซลล์มะเร็งก็จะแตกออกนะก็ไม่ยอมให้เกิดเซลล์มะเร็งขึ้นในร่างกายเรา
ครับ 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 จากนั้นมะรุมก็ <clears throat> เราความจริงเราทานมะรุมได้จะชงชาก็ได้นะครับแต่ว่าในกรณีที่เรามีเอ่อเม็ดนะฮะมันมันมันง่ายในการที่เราจะเดินทางแล้วมันก็เอ่อเดินทางไปแล้วก็เอ่อทานนะครับมัน
ค่ะ ค่ะเขาเคี้ยวเคี้ยวอ่ะ
ครับ
เขาเคี้ยวเคี้ยวใช่ไหมแล้วก็เรียกว่า ใช้ฟันนี่บดได้เลย
ครับ
นะคะแล้วก็กลืนไปเลยแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะคะใบมะรุมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำหรับที่จะป้องกันความชราป้องกันโรคมะเร็ง
ครับ
แล้วก็
ไขมัน
ทำให้
ลดคอเลสเตอรอลในในเลือดเรานะฮะมากมายทีเดียว
อืม ค่ะ
มีแคลเซียมสูงด้วยนะครับเรื่องกระดูก
เออแคลเซียมมากกว่านมตั้งกี่เท่าไม่รู้
อ่า ครับ ครับ
คือพูดง่ายๆก็คือว่าใช้เป็นอาหารและยาได้เลยอ่ะแต่ว่าคนที่จะใช้ได้ดีนะคือปลูกเองสักสิบต้นเราก็เคยเอาต้นมะรุมมานะคะแล้วก็เชิญให้ท่านไปปลูกที่รั้วทิ้งทิ้งไว้เถอะนะสิบต้นยี่สิบต้นเอายอดมันมาทานกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้เราก็เคยทำก๋วยเตี๋ยวมะรุม
ครับ ครับถ้าถ้าใครอยากได้เม็ดมะรุมก็บอกนะฮะ
อาจารย์ปรัชญามีค่ะ
บอกนะครับจะหาให้นะครับหาพันธุ์ดีๆมาให้
แล้วยังคราวหน้าเราจะมีเมล็ดอีกอย่างหนึ่งมอบให้นะจะเป็นตัวดับพิษอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีอ่ะเอาตัวนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ตัวนี้คือตัวที่เราซื้อลิขสิทธิ์นะคะพุงพุงทลาย plus เนี่ยมาจาก สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ไม่ใช่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากนอกด้วย เพราะว่าคนไทยเราทำงานวิจัยนี้เองนะคะ ก็เราก็เชื่อเลยว่ามันสามารถที่จะทำให้ ซี ดี โฟร์ นะคะ เซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยดีขึ้น ซึ่งอันนี้เป็นเซลล์ที่จะมาพิชิตมาเชื้อ แล้วก็เซลล์ที่แปลกปลอม แล้วก็ทางเซลล์มะเร็งด้วยนะคะ แล้วก็ทางผลิตภัณฑ์อันนี้เราก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะ เราบอกว่าวิจัยและพัฒนาโดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะ เอ่อ เขากำลังเรียกว่าโปรโมทอันนี้นะคะ ก็ขวดหนึ่งเนี่ยร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ที่ศาลาสมุนไพรเนี่ยก็มีไว้ ทำมาจากต้นพุงทลายอะ
พุงทลายเป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับอ่าปลูกมากอยู่แถวไม่ใช่ปลูกมากเป็นเป็นไม้ไม้ป่า
เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดจันทบุรีนะคะ
เป็นไม้ป่าแถวจันทบุรีนะฮะตรงนี้มันชอบขึ้นอยู่ปนกับพวกสวนยางสวนเงาะสวนทุเรียนแล้วก็ชอบความชื้นสูงฉะนั้นต้นไม้พวกนี้เป็นต้นไม้ของเราเอง
ค่ะ เวลาที่ปีหนึ่งอ่ะ
นะครับต้นต้นไม้ในประเทศไทยเรา
เขาเขาออกดอกปุ๊บเนี่ยค่ะ
นะครับ
ก็จะมีผลพุงทลายนี่แหละ ตกลงมาที่ใต้ต้นนะคะ เราก็จะต้องเก็บเอาผลมานะ เอ่อ หลายคนก็เอาต้นเนี้ย ก็อาจจะเรียกว่าลูกอะไรนะ ลูกสำ
ลูกสำรอง เรียกลูกสำรองนะเราเราลูกสำรองนั้นเป็นชื่อพื้นเมืองแต่ว่าเราเรียกพุงทลายไอ้พุงทลายก็คือว่ามันเป็นวุ้นพอกินเข้าไปเสร็จแล้ว
ค่ะ เกิด มันมันเป็นเหมือนกับ เอ่อ อะไรที่ทำให้เต็มกระเพาะ
อ่าเต็มกระเพาะนะ
นั้นก็ทานข้าวได้น้อยลง ใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
เราก็ทานพุงทลายซะก่อน นั้นคนที่ใช้เนี่ยบางคนเนี่ยได้ผลดีตรงที่ว่าทำให้เขาทานข้าวน้อยปุ๊บพุงเขาก็ลดลงลดลงที่
ครับ เอ่อคือพุงทลายหมายว่าว่ามันไปอืดในท้องเอ่อช่วยให้เราทานไอ้ข้าวได้น้อยลงข้อที่หนึ่งข้อที่สองผู้ที่ไปใช้บอกว่าเขาอ้วนไขมันเขาเยอะพอกินเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยมันไปละลายไขมันเขาทำให้พุงของเขานี่ยุบ
ค่ะ
เขาเลยจะเรียกว่าไอ้พุงทลายสองกรณี
ค่ะ ก็เป็นพุงทลาย
อ่า
plus
อ่า
เอ่อ ดั้งเดิมอ่ะ เขาอยากจะทำเพื่อที่จะเสริมภูมิคุ้มกัน เพราะเอาไว้ต้านโรคนะคะ
อ่า
ซึ่งก็ได้ผลตรงนั้นจากการทดลอง และนี่ก็เป็นสูตรของสูตรของ เอ่อ กระทรวงวิทยาศาสตร์นะคะของสถาบันวิจัย
อ่าครับนัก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 วิทยาศาสตร์ของไทยเรานะอ่าเป็นที่เป็นที่ยอมรับนะถูกต้องตามกฎหมาย
นักวิทยาศาสตร์ของไทยเรา ค่ะ ขึ้นทะเบียน อย.
ครับ
ได้ตามกฎหมายนะคะ
อันอันนี้ถือว่าเป็นต้นไม้เมืองไทยผลิตภัณฑ์จากนักวิทยาศาสตร์ไทยนะครับแล้วก็ขึ้นอย.ไทยอันนี้เรียกว่าเต็มที่เลย
ค่ะ ทดลองดูได้นะคะ
ครับ
เอ่อ ที่ว่าจะลองใช้ดูนะคะ เพื่อที่จะลดน้ำหนักด้วย
ครับ
แล้วก็ลดพุงค่ะไม่รู้จะพุงทลายจริงตามนี้หรือเปล่า
รถปลูก อ่าครับ
แต่ว่าท่านทดลองได้ค่ะ มันไม่ได้เสียหาย
มันเอาเคยทานแล้วระบบหายใจดีขึ้นค่ะอาจารย์เพราะว่ามันเสริม
ภูมิแพ้ไง
ค่ะ
เพราะภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันดีมากนะครับ
ภูมิคุ้มกัน ค่ะ
ค่ะ
นะครับนั่นก็เรื่องพุงทลาย นอกจากนั้นก็มีตัวอื่น
ค่ะก็คราวหน้านะคะคงจะเหลือน้ำมันมะพร้าวน้ำมันงาแล้วก็สูตรที่จะใช้ป้องกันมด
ๆครับ
คือตัวเองเนี่ยนะคะหลานเนี่ยก็แหมตอนนี้คนโตอายุสิบห้ากว่าแล้วล่ะเขาก็มากับผลิตภัณฑ์พวกนี้เราก็เห็นโอ้โหวางอะไรไม่ได้ในบ้านเรานี่วางปุ๊บมดขึ้นวางปุ๊บมดขึ้นเพราะฉะนั้นในห้องส่งเนี่ยก็ดีนะคะหลังคนทำความสะอาดจะต้องถือขวดเนี่ยแล้วก็ฉีดนะคะถ้าสังเกตดูเมื่อฉีดแล้วเนี่ยนะคะหนึ่งนะก็ฆ่าเชื้อไปในตัวอันที่สองก็คือป้องกันมดนะ
ครับ
มดเขาไม่ชอบเลยเนี่ยค่ะ
บ้านเราเนี่ยเอ่อมดเยอะนะครับมดเยอะเพราะว่าไอ้มดมันก็หนีน้ำมามาบ้างมดมันเข้ามา
ค่ะ
อาหารการกินบ้านเราบางทีเราก็วางบนโต๊ะนะครับไอ้มดตัวเล็กมันก็เข้ามากินอาหารเพราะฉะนั้นครับ
ค่ะ โอ้ยตัวเล็กๆเต็มไปหมดก็ที่บ้านเนี่ยนะคะถ้าคนเขาไม่ฉีดให้เรานะสักห้าวันเนี่ยเรารู้แล้วล่ะมาจะมาละแต่ถ้าสามวันฉีดทุกสามวันเนี่ยนะคะรับประกันเลยตามขาตู้ตามอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะวางของไว้ได้โดยที่มดไม่เข้ามาเลยมันก็เป็นการไล่มดโดยตรงแล้วก็เป็นการทำความสะอาดด้วยเพราะว่าอันนี้นะคะมี
ครับ
ตะไคร้หอมซึ่งก็เป็นตัวที่ทำความสะอาดสำหรับถ้าใครเขาไอเขาจามใครมาที่ห้องส่งเนี่ยนะแล้วจับลงไปเนี่ยเราก็ให้เขาเช็ดทุกวันเช็ดทุกวันเพื่อป้องกันว่าเราจับมาแล้วเกิดไป เข้าไปที่ตัวเรามันจะได้เชื้อเนี่ยมันได้ตายได้อยู่ตรงนั้นโดยเฉพาะกรณีที่โรคระบาดนะเวลาที่โรคระบาดก็พยายามที่จะให้ทำทุกวันตามเคาน์เตอร์ตามห้องน้ำน็อปประตูนะคะอะไรที่เราต้องเอามือไปจับนะคะ
ครับ
ค่ะก็ถือว่าอันเนี้ยเราถ้าเราทำในบ้านของเราได้ทุกบ้านนะคะเราก็จะสามารถลดการที่จะติดต่อโรคติดต่อทั้งหลายเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะ
ครับ ก็
เอาแค่นี้ก่อนคราวหน้าเอาไว้น้ำมัน
เอาแค่นี้ก่อนนะครับเอ่อครับครับติดตามติดตามกับเราต่อไปเพราะว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้เราทำกันเองนะครับ
ค่ะ
และเป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศไทย นะครับเราต้องใช้ของไทยๆของเรานี่แหละครับเพราะเดี๋ยวนี้เรามีความสามารถที่เอ่อไม่แพ้ต่างประเทศเราละครับ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะขอตัดต่อเทปตรงนี้แหละค่ะแล้วก็คงจะทำเป็นซีดีนะคะที่จะที่ศาลาสมุนไพรก็จะมอบให้ท่านเผื่อเวลาที่ลืมไปแล้วเอ๊ะทำอะไรเนี่ยจะได้เอาไปเปิดดูแล้วก็ใช้ได้ก็จะเป็นของขวัญนะคะสำหรับตอนนี้สำหรับจากศาลาสมุนไพรถึงทุกท่านนะคะ
ครับ
วันนี้ก็รู้สึกจะหมดเวลาแล้วนะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เราทั้งสามก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะดิฉันวีณาเชิดบุญชาติ
ผมปรัชญาธิญาดีครับ
นวลบัวนาคบัวค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ